สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะ คลิปทำนายดวงมิสแกรนด์ไทยแลนด์2025 นะคะ วันนี้วันที่ทำนายนี่ก็ประมาณคืนวันที่ 27 นะคะ เวลาเที่ยงคืนกว่าๆ จะเข้าวันที่ 28 แล้วนะจ๊ะ แม่หมอจะมาทำนายนะ ดวงมิสแกรนด์นะคะทำนายไปแล้วก็คือดวงคนแรกคือน้องกชเบลนะ แล้วต่อด้วยดวงหมอแจนนะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังดวงน้องกชเบลก็ไปฟังนะ อาจจะลงคลิปใครก่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะ <laughs> เราว่าตัดคลิปทันหรือเปล่าด้วยนะคะอาจจะทำแค่ตัวเต็งแค่ไม่กี่คนนะ เรามาทำนายดวงนะ หมอแจนมิสแกรนด์ลำปางนะคะอันนี้ทำนายวัน final เลยนะ 29 เลย เพราะว่าเราจะไม่ทำนายว่าเข้า 5 ไม่เข้า 5 นะเราจะมาดูนะวันที่ 29 นะจ๊ะ ดวงของหมอแจนเนี่ย หมอแจนมิสแกรนด์ลำปางเนี่ยนัทอะไรนัททินีนะชื่อจริงเขานะ คะสาวใต้หน้าคมๆแต่มาเป็นมิสแกรนด์ภาคเหนือเนี่ยนะคะเขาเป็นสาวใต้นะแต่มาเป็นมิสแกรนด์อยู่ภาคเหนือจังหวัดลำปาง ดูซิว่าดวงของ หมอแจนในวันที่ 29 จะเป็นยังไง มีโอกาสคว้ามงไหมจ๊ะนะ มาดูกันค่ะ ใบแรกของหมอแจนนะคะ ใบแรกแฮงแมนมาเลยจ้า <laughs> หกขมนตีลังกาเลยนะจ๊ะ อย่าบอกนะว่าเหยียบ ชายกระโปรงอ่ะ แต่ไม่แน่หรอกอาจจะป่วยนะ หมอแจนอาจจะไม่สบายนะวันนั้นอ่ะนะ เดี๋ยวดูใบถัดไปนะเนี่ยอาจจะมีปัญหาช่วงขานิดนึงนะ หรืออาจจะสะดุดชายกระโปรง นะ เป็นไปได้ไหม ดูสิ ดูใบถัดไปนะจ๊ะ ใบที่สองโอ้โห วุ่นวายมากเลยอ่ะนะ วุ่นวายกับอะไร วุ่นวายกับ คู่แข่งอ่ะ คู่แข่งอาจจะเยอะนะ คู่แข่งขันเยอะ นะ ไม่รู้จะฝ่าฟันไปถึงไหนนะ หมอแจนนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าจะได้ ติด1 ใน 5เปล่านะ ดูไพ่ออกมา2ใบแรกไม่ค่อยจะดีเลยนะ ใบที่3นะจ๊ะ น้องหมอแจน เอาราชินีถ้วยนะว่ามันเล่นไป นะ ถ้าใบนี้อยู่ในตำแหน่งแรกเนี่ย ถ้าอยู่ในตำแหน่งแรกเนี่ย ราชินีถ้วยเนี่ยเผลอๆเขาเป็นคนมงได้เลยนะ แต่ต้องดูไพ่แวดล้อมนะคะ ไพ่แวดล้อมคือไม่ค่อยจะดีเลยนะคะ แต่ไม่แน่ถ้าเกิดอุปสรรค เกิดขึ้นแรกๆแล้ว มันคลี่คลายได้ตอนหลังๆ ไม่แน่นะ หมอแจนของเรามีสิทธิ์มงได้นะจ๊ะนี่นะ ทั้งมงทั้งถ้วยเลย อันเนี้ยเป็นไพ่มงใหญ่ด้วยนะ จะบอกให้ นะคะจะพลิกโผหรือเปล่านะมาดูนะคะ 3ใบละ ตำแหน่งที่4ของหมอแจนนะนี้พี่นายจะจับ10ใบนะ10ใบทั้งหมดนะจะ จับเท่ากันทุกคนนะคะ ใบที่4ของหมอแจนนะเหตุการณ์ในวันนั้นจะเป็นไงนะจะมีโอกาสดีๆจะได้รับโอกาสใหม่ๆ จะได้รับโอกาสใหม่ๆจากใครนะนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้อ่ะนะมีคนชง โอกาสให้มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ดีๆนะ นะคะหมอแจนจะได้รับโอกาสนั้นนะคะ ตำแหน่งใบที่5จากใบที่5นะได้ไพ่จัตติกนะคะ ชุดนะคะของหมอแจนวันนั้นนะที่จะใส่แล้วจะมงเนี่ยนะคะสีออกสีขาวๆนะหรืออมฟ้านะหรือแดงนะคะ หรือแดงนะแดงดำต้องออกเข้มๆหน่อยไหมเพราะหมอแจนนะอวบนะคะ แต่เนี่ยเห็นไหม ชุดที่จะมงอาจจะเป็นสีขาวก็ได้ขาวหรือ อมฟ้านิดนึงหรือสีโทนที่แบบธรรมชาติอ่ะสี earth tone น่ะเนาะประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะมีเกณฑ์ได้มงแล้ว แม่หมอเคยทำนายไว้อยู่คลิปหนึ่งอ่ะ เคยทำนายไว้อยู่คลิปหนึ่งนะคนมงของคลิปนั้นคลิปแรกก็คือลักษณะคนมงจะได้ไพ่ใบนี้นะจะได้ไพ่ใบนี้ก็คือ ใส่ชุดแดงถือดาบ นะคะ นะ แต่ไม่เสมอไปแต่นั้นหมายถึงว่าความหมายของไพ่คือลักษณะเป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟัน ต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคไม่ย่อท้อไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรมาต่างๆนานา หมอแจนก็ยังสู้เนี่ยนะเห็นไหมเหมือนวีรสตรีใน ประวัติศาสตร์เลยนะประมาณนี้เนาะเพื่อต่อสู้เพื่อให้ได้มงมานะ มาดูใบที่6ของหมอแจนนะดูซิว่ามันจะราบรื่นไหมนะคะจะได้เข้าไปอยู่ใน5คนหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะเพราะว่า แม่หมอก็ไม่รู้ว่าเขาประกาศ5เอาวัน final เลยหรือเปล่านะ ประกาศ5แล้วถึงมาอันนี้เนาะประมาณนั้นนะวัน final เลยเนาะ เอ้า3ดาบ นะคะขัดอกขัดใจไม่ได้ดั่งใจนักนะไม่ได้ดั่งใจนักทุกสิ่งทุกอย่างที่วาดฝันวางแผนไว้นะอาจจะแบบโอ้ล้มลุกคลุกคลานมากเลยวันนั้นนะหมอแจนเนี่ยน่าจะมีเหตุการณ์ที่แบบ ขัดอกขัดใจนะมีหลายอย่างที่มันไม่ราบรื่นนะประมาณนั้นนะคะ มาดูใบที่7นะใบที่7เป็นไง หนึ่งไม้เท้ามีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะงานใหม่มีคนหยิบยื่นโอกาสให้นะให้โอกาสมา2ครั้งด้วยกันนะมีคนเห็นนะมีคนเห็น แววมีคนเห็นผลงานนะจะต้องได้รางวัลอะไรสักรางวัลนึงเนี่ยแหละนะจะต้องได้รางวัลอะไรสักอย่างที่เป็น number one นะแต่จะใช่มงใหญ่หรือเปล่ามาดูนะ ใบที่8นะไพ่ Judgment รอประกาศนะ หมอแจนเนี่ยอาจจะชนะใจผู้คนนะนี่ไงเห็นไหมไพ่ สัญลักษณ์กาชาดพยาบาลหมอพยาบาลมาช่วยโหวตเปล่าหมอพยาบาลทั้งหลายทั้งปวงนะ ทั้งองค์กรเลยชุดขาวนี่เห็นไหม หมอใส่ชุดขาวชุดกราวนะ หมอจะมงไหมดูสินะอุปสรรคหมอนี่เยอะมากเลยนะ ดูรอประกาศผลดูซิว่าจะประกาศผลเรามาจะมงหรือไม่นะคะใบที่9 9ไม้เท้าเหนื่อยใจ เหนื่อยใจเบื่อใจเหนื่อยใจอยากจะเอาใจออกห่างหมายถึงว่าจะถอดใจอ่ะนะไพ่มันลักษณะแบบจะถอดใจละแต่ถอยไม่ได้ประมาณนี้เนาะ มาดูใบที่10นะซึ่งเป็นใบสรุปใบนี้เลยใบสรุปหมอแจนจะมงไหม นะคะ The Temperance นะ การตอบคำถามก็ดีนะก็ดีครึ่งครึ่งนะจ๊ะ ครึ่งครึ่งการตอบคำถามก็ดี นะแต่หมอแจนเนี่ยจริงๆแล้วไพ่อันเนี้ย หมอแจนก็ตอบคำถามได้เลิศนะแต่เพียงแต่ว่าราชินีถ้วยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแรกหรือตำแหน่งสรุปนะแต่ถามว่าหมอแจนมีสิทธิ์ฝ่าฟันไปมงได้ไหมนะนี่คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าถ้าคนอื่นมีไพ่ทั้ง10ใบเนี่ย มีตำหนิน้อยที่สุดนะ ก็ จะมงนะแต่ นี่แม่หมอดูดวงโดยรวมแล้วคือยังไม่ใช่มงใหญ่ แต่หมอแจนมีสิทธิ์ที่จะได้มง1ใน5 1ใน5นะคะหรือ บอสช้อย หรือมีคนประกาศว่า นะเอาเนี่ยมีคนคัดเลือกคุณเข้ามา1คนเนี่ยนะหมอแจนอาจจะมีสิทธิ์เป็นบอสช้อยและมงนะ1ใน5นะ5คนสุดท้ายต้องมีหมอแจนนะ ฟุกที่สุดคืออันดับ1เลย นะแต่ค่อนข้างยากดูจากไพ่แวดล้อมนะ อย่างน้อยๆ1ใน5หมอแจนต้องได้มงรอง นะคะมงรองรอง นะ ถามว่า อันดับเลยที่จะเป็นไปได้นะอันดับเลยที่จะเป็นไปได้อันดับ2แม่หมอทำนายไว้แล้วนะคะ อันดับรองที่จะเป็นไปได้ อันดับ3นะหรือรองอันดับ2หรือคนที่ได้ที่3นะจ๊ะ รองอันดับ2หรือจะเป็นอันดับ2ก็ได้ นะหรือคนที่ได้ที่3นี่แหละ นะมีเกณฑ์ที่จะได้ที่3นะคะ ค่อนข้างสูงเลยนะคะ เพราะไพ่แวดล้อมเขาไม่ค่อยดีเดี๋ยวโชว์ไพ่อีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ย ราชินีถ้วยเนี่ยดีมากเลย นะ อันนี้ต่อสู้ฝ่าฟัน นะ ฮะ นี่ไพ่หมอแจน นะหมอแจนนี่อาจจะเป็นบอสช้อยก็เป็นไปได้ นะเหนื่อยกว่าจะฝ่าไปได้เนี่ย นะหนสุดท้ายผ่านแต่ผ่านก็คือยังไม่ได้ถ้วยแชมป์ นะยังไม่ได้ถ้วยแชมป์ยังไม่ได้มงกุฎแชมป์ถึงแม้จะมีใบนี้มาก็ตามนะแต่ไพ่แวดล้อมไม่ดีทำนายว่าหมอแจนนะยังไม่ถึงกับมงใหญ่มิสแกรนด์ไทยแลนด์2025นะ แต่สวยมากเลยนะแล้วก็พยายามมากด้วยเนาะโอเคนะผิดถูกยังไงเดี๋ยวรอลุ้นกันวันที่29นะอาจจะถูกใจบางท่านหรืออาจจะไม่ถูกใจเป็นบางท่านนี่คือคำทำนายนะ ไว้รอผลนะคะสำหรับวันนี้นะคลิปนี้แม่หมอขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าการทำนายดวงของมิสแกรนด์คนอื่นๆนะคะสวัสดีค่ะ